รายการ iTeen Club สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กับสาวๆวงไกอาที่จะพาทุกคนมาพบกับความ unseen หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ตลาดสะพานยกปูชักจังหวัดเพชรบุรี พร้อมกับภารกิจแสนสนุกสุดปั่นป่วน ที่จะมารอท้าทายพิธีกรสี่หนุ่มของเรา ติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเดินทางมายังตลาดสะพานยกปูชักจังหวัดเพชรบุรี เริ่มต้นจากกรุงเทพ ให้ใช้ถนนพระราม2หรือถนนธนบุรีปากท่อ ผ่านจังหวัดสมุทรสงครามอำเภอปากท่อ แล้วแยกซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 4 ผ่านจังหวัดเพชรบุรี เมื่อถึงสี่แยกชะอำให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนนราธิปตรงให้สุดทาง จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง วิ่งตามถนนเลียบชายหาดมาเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวเข้าซอยข้างวัดเนรัญชราราม ตรงเข้าไปเลี้ยวขวาตามป้ายตลาดสะพานยกปูชักวิ่งตรงไปจนสุดทาง ก็จะถึงที่หมายของเราในวันนี้กันแล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านนายกสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนนี้นะครับ
สวัสดีครับ
มาทำความรู้จักกับกูรูที่จะพาเราเนี่ยมาที่สถานท่องเที่ยวแห่งนี้แล้วล่ะครับ
ผมอยากทราบว่าทำไมที่นี่ถึงปูเยอะนะครับ
ที่นี่โดยหน่วยงานของทางเทศบาลเมืองชะอำนะครับเราสนับสนุนมีการจัดตั้งธนาคารปู
ครับ
โดยเอาปูนะครับตัวเมียเคยเห็นปูตัวเมียไหมครับ
เคยครับ
มีปูตัวเมียปูตัวเมียเนี่ยจะมีไข่ในกระดองแล้วก็มีไข่นอกกระดองเราจะนำปูตัวเมียที่มีไข่นอกกระดองเอากลับไปสู่ธรรมชาติเขาก็จะวางไข่ปล่อยออกมาเป็นตัวเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ปริมาณปูนั้นเพิ่มมากขึ้น
ครับ สมมติว่าใครเนี่ยอยากจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยตลาดที่นี่เนี่ยเริ่มกี่โมงเหรอครับ
เขาเรียกว่าสะพานยกปูชัก ก็จะมีเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ประมาณ6
อ๋อ
โมงเช้า
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าถึง10 โมงเช้า นะครับ 10โมงเช้าก็
10 โมงนี่ก็คือเริ่มวายแล้ว
เริ่มวายก็จะมีพี่น้องนักท่องเที่ยวก็มาซื้อ2 โล1 โล3 โลตามร้านอาหารก็มาซื้อจริง10 โล20 โล นะครับเยอะมากที่นี่ปูอยู่
แปมอยากรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าสะพานยกปูชักอะคะ
ครับพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเชื่อมด้วย2ชุมชนครับจึงต้องมีก่อเกิดสะพานเพื่อให้พี่น้องชุมชนสะพานหินกับชุมชนคลองเทียนเนี่ยเดินไปมาหาสู่กันได้
ครับ ครับ
ก็มีการก่อสร้างสะพานขึ้นมาโดยสะพานแห่งนี้เนี่ยรถไม่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้เฉพาะคนแล้วก็คนเดินคนขี่มอเตอร์ไซค์คนปั่นจักรยานเนี่ยได้
ครับ
นะครับแล้วก็ทำไมสะพานถึงจะต้องยกเพราะว่าบางครั้งบางคราวจะมีเรือขนาดใหญ่นะครับแล่นผ่านโดยตลอดสะพานต้องยกให้เรือนั้น
ยกเปิดให้เรือสามารถผ่านไปได้
ยกเปิด ใช่ครับแล่นผ่านไปมาได้และสะพานแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ให้พี่น้องประมงปู
ครับ
นะครับสามารถเอาปูเนี่ยไปแขวนตรงราวสะพาน
ครับ
แล้วปูก็จะคงความสดเพราะว่าปูจะไปอยู่ในน้ำทะเล
อ๋อ
คงความสดแล้วก็คงคุณภาพอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะอยากให้ท่านนายกช่วยพาเดินชมรอบๆได้ปะคะ
ครับยินดีครับ
โอเคครับไปลุยเลย
천사 같은 너의 그 미소 내 남자로 만들고 싶어. 몰라 몰라 어떻게 네 맘을 뺐을까. 1, 2, 3 다가가 볼까? 3, 2, 1 고백해볼까? 네 품에 안겨.
ท่านนายกครับ ตลาดที่นี่เนี่ย มีมานานกี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
เป็นร้อยถึงไหมครับ
หลายสิบปีผมว่าผมยังไม่เกิดนะ
หลายสิบปี ครับ
ครับผมเกิดมาผมก็เห็นตลาดแห่งนี้แล้วครับหลายสิบปีมาก
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้อง ในละแวกชุมชนนี้ประกอบอาชีพประมงกันละตั้งแต่ปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาโดยตลอด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งซึ่ง ทำรายได้นะครับ หาเงินหาทองไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้ก็เป็นอย่างดี
ครับผม
반짝반짝 빛나 You're my sunshine boy. 햇살 같은 사람 I'm my boy. 조마조마 가슴 떨려 이런 내 맘 알까? You're my sunshine boy.
มาซื้อปูที่นี่เนี่ยคือการคงคุณภาพปู
ครับ
ก็คือจะต้องนึ่งเลย
อ๋อ
นึ่งเลยครับแล้วที่นี่ก็มีรับจ้างนึ่ง
ครับ
นะครับมีรับให้ทำน้ำจิ้มจ้างทำน้ำจิ้มถ้าเราจะเดินทางเอากลับไปยังกรุงเทพหรือจังหวัดต่างๆไปฝากคนนู้นคนนี้ต้องนึ่งก่อน
ครับ ครับผม
นักท่องเที่ยวมานะครับ แม่ค้าเขาก็จะเอาปูขึ้นมาจากกระชังแล้วก็มาใส่ตะกร้า
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวเลือก
ครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้รู้ unseen ของตลาดที่นี่กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไป unseen กับหนุ่มสาวที่หน้าตาดีและก็มากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool School ครับ
So Cool School Now.
So Cool School ในวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน นานาชาติแอดแวนซ์รามคำแหงครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนุ่มหล่อนักบาสจะเก่งและหล่อสุดแนวขนาดไหน มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อพีทเบียนาลีครับ อยู่เกรด 12 โรงเรียน RAIS ครับ ความสามารถพิเศษของผมคือเล่นบาสครับ การแข่งขันล่าสุดเป็นชนะที่1ครับของไอซ่าเป็นแข่งขันบาสของโรงเรียนนานาชาติครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูผมเล่นบาสกันดีกว่าครับ
เก่งขนาดนี้ก็ต้องขอยกตำแหน่ง So Cool School แนวให้ไปเลยครับ ช่วงหน้าอย่าพลาดกับภารกิจสุดป่วนจะเป็นยังไง อย่าพลาดชมกันนะครับ